ไปอาลาด <laughs> โอ้
ปันจูลูปันลูก ลูกปีเตอร์ปันแนวนี่
ตะวันซ่อนเนาะ
นี่หมอแก้วปันเงินก็บอกเถิกคอยลูกบอกปีเตอร์
สวัสดีครับ กันยังอยู่บ้านหน้าเกษมครับ อำเภอทุ่งศรีคือเก่านะครับผมเผอิญ
มันน้อยหลายกว่าเก่าได้ขนาด
ขี่ผ่านมาครับ ผ่านมาเจอนะครับวัวสวยมากนะครับก็เลย จะถ่ายให้ดูอีกครับอีกคอกหนึ่งครับของเจ้าบ้านหมู่บ้านนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปสอบถามเลยนะครับผมไป มันคือดิ่งนะแต่พอ
มันเตือนกินมันเตือนกิน
ตื่นกินตื่นกินเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
เนี่ยลูกมันเฮ็ดตุปุอยู่
กำลัง
ว่าลูกเดียว
นี่นะครับกับของงัวท่าน
พวกออกราคา
โอ้เดี๋ยวนะครับ <laughs> โอ้มาคืนกันด้วยเนี่ย
บ่
ห่วย
มันเป็นได้สั่ง มัน เป็นได้สั่งไง
ผูกไปกันได้ต้องพ่อ
อยู่
มันคือดิ่นรอบอันนี้แท่งแต่
มันอันนี้ซื่อๆดอกมันออกใหม่ถ้ามันขึ้นฝุ่นคุณที่ละ
บ่
ฮะบ้าน อยู่ คนทางแม่เพิ่นเกี่ยวมังกรที่ญี่ปุ่นอยู่
อย่าเป็นห่วงข่อยนะเนาะ อันเจ้าว่าคาด
นี่นะครับกับของง่วงแล้วครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับพ่อชื่อหยังเนาะ
ซื้อพ่อแอลพ่อบุญท่านซื้อกิน
บ่
ครับ
อยู่บ้านอันไหนก่อนเนี่ย
บ้านนาเกษม
บ้านนาเกษมเนาะ
ครับ
อ๋อ เลี้ยงง่วงมาโดมไหนนี่พ่อ
ง่วนี่บ่ครับ
แม่น
ง่วเลี้ยง อันนี้ก็รู้จักว่าไง
ว้ายเลี้ยงมาเลย
ยักปีเลี้ยงง่วงจาก
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
บ่
ปีหนึ่งครับ ยังขวบปีพอดีครับ
ง่วงคือตัวใหญ่งามจังเนี่ย
จังหวะ
จะปล่อยอยู่บ่
ก็ถ้าได้ราคาก็ปล่อยครับ
บ่ ห้องไว้หลายปานใด
จังหวะ
ว่าไปที่เท่าไรก็ว่าไปการต่อรองกัน
ว่าสองให้ต่อได้
หมายถึงว่าจังได
ว่า200,000ให้ต่อได้
โอ้สองตัวนี่บ่
ครับครับคือสองตัวทั้งวันนี่แหละครับ
อ๋อ
วัน6 เดือนเต็มแล้วครับ
สองตัวเป็นสามตัวที่กันน่ะนี่
ครับในท้อง
ในท้องอีกนำ
ครับ
พาดสามตัวนะครับเป็นห้องไปสองนะครับ
ครับ
200คะแนนใครสนใจกับเขาเบิ่งได้นะครับสามตัวได้อพี่น้องบ่แม่นตัวเดียวสองตัวได้ทั้งในท้องอีกนำท้องอีหยัง
ซุปเปอร์เอ็กครับ
ซูเปอร์เอ็กท้องซูเปอร์เอ็กจักเดือนพอ
ได้6 เดือนเต็มแล้วครับ
ท้อง6 เดือนเต็มนะครับซูเปอร์เอ็กนะครับท้องใน6 เดือนแล้วก็มีตัวหน่อยตัวหน่อยของอีหยังนี่
ตัวหน่อยของลูกของกัน
ที่ไหว้ตัวเจ้าว่าที่ว่า
ที่ไหวปะ
ครับ
โอ้ลูกซีวายทองซุปเปอร์เอ็ก6 เดือน3ตัวนะครับ200,000นะครับต่อรองได้นะครับนี่ต่อรองได้ใครสนใจก็เบิ่งได้งัวอยู่นาเกษม นาเกษมตรงสีนะครับเบอร์ขอเบอร์โทรได้พอ
เบอร์โทรครับ
แมน
08แล้วก็234113ตัวครับแล้วก็ 70นำท้ายครับ
โอเค โอเคครับตามเบอร์โทรเบอร์นี้เนาะสนใจกับ
ครับครับครับ
เขาเบิ่งได้นะครับเนี่ยเบิ่ง ไทยจะชัดเจนเดี๋ยวจะ ถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนะครับถ่ายรูปยังส่งดูให้เบิ่งนี่ ถ่ายคลิปนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับพ่อขอบคุณหลายครับผมครับ นี่นะครับผมสภาพ สวยงามนะครับแดงจึงคืงนี่ครับเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ เป็นตัวเมีย เมียคู่ครับตะกอนในท้องนะครับ3ตัวนะครับลองไป200คะแนนนะครับนี่ครับเป็นบ่ ให้เบิ่งกันชัดเลยเด้อ นี่ครับเป็นบ่ แดงครับแดงเป็นแดงเลยนะครับ ครับนี่นะ เฮ้ยนั่นเบิ่งแดงแห้งเนาะ แดงเป็นแดงนะครับ สุดๆเลยนะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับตามเบอร์โทรที่ลงเอาไว้นะครับ หรือเขามาดูได้นะครับอยู่ หายหน้าเกษมนะครับ ทุ่งศรีอุดมนะครับ
บ้านที่เดินน้ำใหม่นี่นะครับ
ครับครับนี่ครับ ได้เบิ่ง ชัดๆตรงด้านหน้าเลยนะครับ นี่ครับเห็นบ่ สุดยอดนะครับ มีใบพร้อมนะครับใบ รับประกันนะครับ ใบสมรับประกันนะครับ ประกันทองนะครับบ่ทองขึ้นเงินเลยว่าซั่นนี่ครับ3ตัวเลยเด้อแพ็คคู่แพ็คทรีนะครับแพ็ค3นะครับ ในทองตั้งตอนตั้งเดือนก่อน
6 เดือนนะครับ
6 เดือนเนาะนี่ครับ
มีใบ
ใบนะครับมีใบบอกด้วยครับ6 เดือนนะครับในท้องแล้วก็
หมอมาที่เศร้าแล้วหมอผมพิกัดมาเศร้าแล้วเรียบร้อย
ตัวนี้ด้วยนะครับ ครับผม ครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับก็มาเปิดราคาวัวสวยๆนะครับ2ตัว3ตัวในท้องครับ2ตัวนะครับ อยู่บ้านนาเกษมนะครับตำบลนาเกษมอำเภอทุ่งศรีจังหวัดอุบลนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ลงนะครับ นี่ครับผมก็จะนำเสนอของวัวบ้านๆอย่างนี้ครับถ้ามีราคาก็จะเปิดให้นะครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ คนเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ผมจะลงนะครับจะนำเสนอ วิธีการเลี้ยงวัวของชาวบ้านนะครับตามคอกต่างๆนะครับ ในจังหวัดนี่แหละไปทุกอำเภอนะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย